ไอ้พวกนี้ เอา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 พี่พี่เอก
ตื่นเต้นฮะนานๆเขากองทีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดี ยามเช้าฮะ แปดนาฬิกาครึ่งฮะรอกับสมาชิกในกลุ่มไวรัสและตึกนะ
ครับผม
สี่ออกทริปกันนะครับพี่น้องครับ
วันนี้เราสิไปไหนครับ
ยังไม่บอกฮะ ยังไม่เฉลย อยากสนุกอยากมานะ เดี๋ยวตามไปเด้อครับพี่น้องครับ
อืมทีมงานแล้วครับ
กับช่องอะไรนะเวียงป่าเป้า Channel
โอ้
กาแฟกระป๋อง
กู้ภัยขาสั้นนะ โอ้น้องนกเหมือนกำลังค้างๆไงไม่รู้
ไอ้เมย์ เมย์จะไปเข้าคุกเหรอ
ทำไมสภาพเนี่ย อืม รออยู่ครับเหงาตัวโซตาซาอยู่ครับ ทหารเกาหลี
รอรอ
เอ
รอรอ
อ
โอ้ยกองพันรอครับ
รอใช่ไหม
ครับ ไอ้ไม่นี่หมาหมาหมาน้องแม่แม่บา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  ฮะ
เออรถจอดอยู่กลางเดินอยู่
จอด
รอครับลองท้องรอกันแล้วครับตอนนี้
กองพันทหารรอแค่หน่วยหนึ่งปฏิบัติการครับผม
อืม
ทำช่างต้องเดินด้วยเรา ไปกินไปกินไปอิ่มไปอิ่มไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าตอนนี้ว่าท่านฤาษีก็
เออ ฤาษีขี่หลงไหมวันนี้ไม่หลงครับนครนายกใกล้ๆครับ
ไม่หลงครับ
หลง
หลงอีกเลยครับท่าน
ตรงอย่างเดียวเนี่ยนะ
จะเปิด จี พี เอส เหรอฮะ
เราอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ฮัลโหลน้องกู
ตรงไหน
จำทางเข้าไปแล้ว
<laughs>
หาน้ำตกอะไร ไม่เคยจำทางได้เลย
อันนี้เราไปตรงนี้ไม่ใช่เหรอเราไปแค่ยูเทิร์นยังไม่ถึงน้ำตกไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกจะเอาซี่โครงโคขุนไปย่างครับจับขึ้นมาห้าร้อยกว่าบาทครับปล่อยอย่างไวครับ
ทำไมมันถูกอย่างนี้ประเทศไทย
ตีโค้งแค่เส้นเดียวนะ
นี่เสียสดครับ กินยันเช้าแล้วครับไปเที่ยวได้เซย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะนอนไม่หลับ
ยังนอนไม่หลับหรือยังไม่ได้นอนครับแก๊งกีตาร์โปร่ง
อืม
การกีตาร์ปก
แข่งกีตาร์โปร่ง
ตั้งสายได้
จะจะ
เออ
เจ็บนิ้วตอนตั้งสายแหละเลยไม่เล่น
เลยเลยไม่ได้เล่นครับอืมสาวงามครับ
เดินไปเอาน้ำ
สวยที่สุดในซอยครับคนนี้
ดูแลไหนฮะแดนเจ็ดแปดเก้าสามนะครับ
กาแฟรถสิบล้อครับ
น่าจะออกแปดสองนะวันนี้เนาะ
กาแฟรถสิบล้อ อีกาเหมาะขนาด
มาแล้ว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 โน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 มาแล้ว
โอ้ครับโอ้โหครับมาแล้วครับ
มาจากเชียงใหม่แล้วแต่แต่นะโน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 มาแล้วนะโนโน
โอ้โหครับ โอ้โหครับ
โนโนโน คำรอมาแล้วโนดูคำรอมาแล้วโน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 รอรอสายเสมอแล้วนะเจ็ดโมงครึ่งโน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 ดูดูดูอย่าประจานเขาอย่าประจาน
โอ้โห ทีมงานสายเสมอครับ
อย่าประจานเขานะครับ เข้ามาแล้วนะครับเขาไม่มาสายนะครับ มาเจ็ดโมงครึ่งนะ
โอ้โห
ผู้ในจาตายพอดีว่ะ
ชุดนี้ ไปสีธันวามานะครับ
สีนันมา
แล้วก็เราก็ตัดขากางเกงครับแล้วก็เอาไปใส่ต่อ
โอ้โห
เบิร์ดหาเราก่อนเลย
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้วครับ แต่ตอนนี้ทีมงานครับดูครับ
ซื้อเสบียง
ตื่นก็สายครับ เขาจะออกกันแล้วครับ ไปซื้อข้าวกินเซย โอ้ย นะครับ ทีมงานกำลังเดินทางไปแล้วครับ
รถรับส่งหมู
โอเคครับ ออกเดินทางเลยครับ
ไม่มีแว่นไหมลืมหยิบแว่นมา
นี่ครับ ทีมงานครับ สารถีครับ กับเปาแปดหกครับ กับอ่าอาจารย์อ่า เคนคอมสลาทีมครับ
รถขนส่งหมูนะครับวันนี้มีแต่น้ำหนักร้อยโลทั้งนั้นเลย
<laughs> ไปแล้วครับ
เรานั่งมาท้ายกัน ผมมานั่งฝั่งเบียร์พี่เอกนี่รถเบียร์ฝั่งนี้นะ
ไปครับ รถคันนี้นิ่มมากเลยครับ
พอโชคยุบยุบลงสุดแล้วไง
<laughs> เออเดินทางครับ เราไปนครนายกครับ แต่ว่ามีกิจกรรมอะไรก็ค่อยติดตามมาอีกทีครับ เพราะว่าฝนมันก็ เริ่มจะมาแล้วครับ
เฮ้ยน้ำแข็ง น้ำแข็งกระสอบ
อยู่นู่นมี อยู่นู่นมี ทีมงานครับ รถทีมงาน
ไม่ถ่ายป้ายพวกเรา
ไปแล้วครับ ออกเดินทางสู่นครนายกครับทริปกลุ่มประจำปีครับ กลุ่มไว้ร้ายหน้าตึกครับ นี่ครับ ฤาษีขี่หลงครับ <laughs> เมื่อกี้ตามผิดคันครับ โอ้
ไปตามไปตามเชฟคันหน้าดีกว่า
อันนี้ ดูครับ รถขนหมูครับเนี่ยครับ รถขนหมูครับ
ไม่ถึงร้อยขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่หมู
ยกเว้นผม
เรียกว่ารถ
เออ
หุ่นหมีหุ่นหมี
หุ่นหมีหุ่นหมี วันนี้ถ้า มียิงเพนบอลนี่ต้องพนันนั่นเนี่ย เอาไหม
เราจะมา
เอ้าเราอยู่คนละทีมนี่
ใช่เราอยู่คนละทีมกัน
เฮ้ยเฮ้ย ใช่หรือ
เขาจะคัดเอาเป้าใหญ่ๆอยู่ทีมเดียวกันหมด
โอ้โห สงสัยพี่โจมกันต้องได้อยู่ทีมนู้นแล้วล่ะ ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรอันปีนี้เราไม่ได้เดิมพันกันครับ
ปีไหนเดิมพันก็แพ้ทุกปีเลยเหมือนกันทีมผม
เออ ปีแล้วเสียใหม่เสียแพ กับอ่าลีชุดหนึ่ง
ดีชุดหนึ่งแพ้ชุดหนึ่ง
แพ้ชุดหนึ่ง
มันหลงไฟเลี้ยว
โอเคครับติดไฟเลี้ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ติดไฟแดง
เอาเลย
เอาแล้ว
โอ้ยร้อนครับ
อันนี้อย่าตัดทิ้งนะ
อันนี้ตัดทิ้งหน้าอันนี้น่าลง ติดไฟเลี้ยวแป๊บนึงครับ
เออ เป็นไงครับเปาตอนนี้ความรู้สึกโล่งยัง
ครับผม
โล่งมากเลยใช่ไหม
แต่ก็จะมีนิด
นิดๆเหมือนมันออกไม่สุด
ๆประมาณนั้น
เออ
เอ็นปวดหลังไม่ได้มั้ง ขา งอขาบ่อย แล้วอย่าอ้วน อ้วน
มัน
ปวดเฉย
เสียเคนเติมพลังเหรอ
แล้ว แต่บุกขึ้นนะ
มันจะมีอีกอย่างอ่ะก็คือมึงพับเบาะลงมาข้างหน้า
หมูปิ้งอเมซอนนะครับ
ฮะมีขายด้วยนะ
ไม่มีครับซื้อหน้าตึกแต่มาใส่ถุงอเมซอน
คนละคำครับ
อุ่น
เย็นเย็นนินโยครับ เย็นนินโย
ต้มนึ่งตุ๋น
นครนายกผจญภัยโกคาร์ท
คลาส
นี่แหละครับ เขาจะจอดตรงไหน จอดนี่แหละ จอดลานนี่ โอเค มาถึงแล้วนะครับ ไม่รู้เขาจะให้เล่นหรือเปล่าครับ ฝนก็ตกเยอะแยะ
ไม่บอล
นี่เลย ใต้ต้นไม้เนี่ย
มันก็อยู่
ใต้ต้นไม้นี่ดีกว่า
ที่เดียวกันนี่เหรอ
ที่เดียวกันนั่น
ที่เดียวกัน
เทนบอลอยู่นั่น
พี่ใหม่แกบอกว่าแกวนไปหาที่กินข้าว
เออ
ถึงที่แล้วครับ
แล้วเราก็กินอะไรนะที่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนว่า
ก๋วยเตี๋ยวฮีโร่ผ่านมาไกลแล้ว
ตรงแยกนู่นนะลงรถกันครับ ถึงแล้วครับ เปิดรถให้ท่านประธานอัญชลาทีมเอฟเอชลาทีมเอฟทีนะครับเชิญครับท่านเชิญครับท่าน
ดีมากดีมาก เดี๋ยวเอาไปสองขั้น ขั้นบันได
เป็นไงครับวันนี้มาถึงสนามโกคาร์ทแล้ว
รู้สึกดีรู้สึก เสียใจนิดนึงครับ เขาปิด
<laughs> เขาปิดครับวันนี้ฝนมันตกก็เลยไม่ให้เล่น อันตรายน้ำขัง จริงๆเขาเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์แหละ ก็เลยฟาวไปครับวันนี้น่าจะได้ไปปิ้งย่างอย่างเดียวแล้ว ล่องแก่งก็ไม่น่าจะได้เล่นนะ
ใส่รองใส่รองเท้าแตะมาเบรกโกคัตเรือเพราะอะไรเนี่ย
เป็นไงเขาว่าไง
เปิดดูแล้วเขาโทรตามให้ มันไม่มีคนเฝ้าคนเฝ้าไม่อยู่ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าจะเล่นเดี๋ยวเขาโทรตามให้ก็เลยบอกโทรรอเลยพี่
สนามลกเปล่า
ลุกดิ เอาเฟ้นบอลสนามก็ต้องลุกสิ
อ๋อมันจำลองไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่จำลองป่า
อ๋อแสดงว่าไอ้ยิงเพนบอลนี่ได้เล่นอยู่
ครับข้างในก็จะมีงู
เดี๋ยวไปจองจะไปจองที่ก่อน
อนาคอนด้าเปล่า
มันจะสมจริงไปนะ
ข้างในก็จะมีงู
อนาคอนด้าเมื่อกี้อาเปาก็พกมาด้วยตัวหนึ่งครับแต่ปล่อยอยู่ที่ปั๊มปตทไปแล้ว
มีงูมีไอ้เข้
ผมมีตุ๊กแกก็พอแล้วกัน
เล่นเล่นไปเจอ ตัวเงินตัวทองทำไง
ขออย่ามีตุ๊กแกก็พอแค่นั้นเอง
โอ้โห
กลัวตุ๊กแก
ไม่เอา
ครับ
อ๋อคนจะดังต้องหัดกลัวอะไรสักอย่างใช่ไหม
ถ้ายืนรอ
<laughs>
ทีแล้วเข้าเกม
ไม่มีหมวดสามอ่ะฮะ หาหมวกกันหาหมวก
โอเคครับตอนนี้เราก็ออกไปหาข้าวกินก่อนนะครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
ไปหานี่ก่อนว่าสนามโกคาร์ทเขาปิดครับ
รถติดลม ไม่เป็นไรหรอกแรงเราดีช่วยกันยกได้
โอ้ มีทั้งหมูทั้งช้างครับอยู่ในรถครับ
หาอยู่ดี ไม่ได้รับสาย
วนออกไปหาของกินอืม
เออออกมายัง ฮะ เออออกมายัง
กำลังเรียกแก๊ปอยู่รอแก๊ปมารับ
ฮะ
รอรอแก๊ปมารับ
ทำไมอ่ะ
จอดรถจอดรถไว้ให้เขาล้างล้างเครื่องให้
ห้านิ้วสิบห้านิ้วพอดีดีป่ะพี่ อ๋อ ทำไมครับ
เข้าไปเหรอ
หน้าร้านเหรอ
ใช่ป่ะเออนั่นไงบัวต้นน้ำข้างใน
ทำไมเราใส่ชุดนอนมาเดินเล่นล่ะ
หน้า
อุ้ยไก่มีไก่ด้วย
อ๋อ
โอ้
น้ำทะลัก
น้ำทะลักเลย โอ้โหครับน้ำรุนแรง
อ๋อหิน แต่น้ำมันแดงว่ะ
พี่ลงน้ำเลยพี่ลงน้ำเลย
ไม่แดงหรอ ดูดิ โอ้ครับ
น้ำมันแรงเลย
น่าจัวครับอย่างนี้ผมไม่เอาด้วยคนละครับล่องแก่งเนี่ย
เออหน้าร่องว่ะ
ไหนอะ แล้วสมัยอยู่ไหน รถไม่เห็นเลย
ข้างในมา
ต้นน้ำโอ้อยู่ข้างในนะ ครับ ทำงานรออยู่แล้วครับ
เอาหมูมาส่งครับ เอาหมูมาส่ง
เสียงน้ำซู่ซ่าครับ
รู้ป่ะเอกปั๊มมันจะแวะเข้าไปแล้วแล้วเด็กปั๊มมาไหนวัน
เออ
ปั๊มบอกว่าไม่มีหรอกดีเซลมีแต่ดีเซลบีสิบ เวลาขับออกไป
เติมเก้าหนึ่งให้ด้วยดิเรื่องของเรื่องอ่ะ
คันไหนคันที่ดีเนี่ย
เออ
ไหนอ่ะ
พี่โดมก็นั่งอยู่ด้วยกันพี่โดมขับหนีออก
ครับผม
เอ้า แล้วทำไมไม่รับพี่ลินมา
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วครับครัวต้นน้ำ
แล้วผมบอกไม่รอไม่รอไม่ทันแล้ว
เหรอ ไอ้เชี่ย พี่ลินมาใครอยู่คนเดียว
นั่นเด็กกับพี่ตูนไง
ถ้ารถไอ้โจมเหลือใครเหลือที่
ก็เข้ามากันสองคนกันนะ
อืม น้ำค่อนข้างแรงครับสงสัยไม่ไม่น่าจะได้ล่องแก่งครับวันนี้ อืม นี่น้ำแรงมากครับครัวต้นน้ำ
คนนั้นตื่นได้
ไปอยู่นู่นเลย
ตอนนั้นมากับผมพาเที่ยวครับ
ไป อะไรครับ
อ้วนผอมพาเที่ยวปะล่ะ
อ่ะอ๋อชนะอะไรอ้วนผอมพาเที่ยวเหรอ
นี่ อ้วนผอมพาเที่ยวจำแนวใหม่
ยังไงครับ
โอ้
ข้าวค่ะ
ข้าวนะครับ น้องนกกินโชว์หน่อยครับ
อ๋อ
โอ้ไม่ต้อง
กินโชว์หน่อย
ตอนนี้กู
แล้วคำใหญ่
ตอนนี้กูกินหมูปิ้งจากรถมาแล้วแต่ไม่ได้กินนะกูได้กินมา
อืมทางนี้สวยเลย กินโชว์หน่อยเร็ว อันนี้ให้เป็นนางเอกของช่องเลย
หมูปิ้ง
แล้วต้นทางนะ พาไป
อ๋อ
ที่ต้นบัว
อะไร
นี่ครับ
อร่อย
นะครับ น้องสาวเสียใหม่ครับกินโชว์ครับวันนี้สวยครับโสดครับ
ก่อนค่ะ
อืม เดี๋ยวรอทีมงานหน่อยครับทีมงานอุบิเหตุนิดหน่อยครับวันนี้ ทีมงานอุบิเหตุนิดหน่อย
กลับบ้านไปแล้วมั้ง
ไม่กลับเมื่อกี้จะนั่งแก๊ปมาแต่พี่โจมวนไปรับแล้ว
แอมมา
เย็นนินโยกับเปาเปาและเปาแปดหก นะครับ
รักเขา
ชนะทีม
รักเขาแต่เขาไม่รักนะ
เฮ้ย
ใจเหรอ
บรรยากาศได้ครับแต่วันนี้ฝนมันตกคนเลยน้อยๆดูน้ำแรงมาก
แต่เขาเนี่ยเราขอให้รู้ว่า
โอ้น้ำแรงมากเลย นะครับ
โอ้ ขนาดว่า
อยู่ตรงเพชรรักเขาแต่เขาไม่รัก
รักเขา
โอ้ สาวงามมันดอกคำใต้ครับ
บอกไปแล้วนะครับการทาน ต้นหนูเคยแล้วไงเรียกเติมผิด
อ่ะลงไป
บอกไปแล้วไม่ทำ
กระโดดเลยครับ
ต้องเรียกค่า แล้วไป
<laughs>
สวยอ่ะ
สวยมากเลยใช่ไหม
ใช่
ไป
ก็จำมือตบมือเลยบัด
มึงไปให้น้องเมย์โอบหน่อยไปโอบน้องเมย์หน่อยไททานิกไง
ไม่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 
ไททานิกไง
สรุปตอนนี้ก็คือ
ปแปดหก
ลงมา
โยมแต่แล้วลูกพ่อเนี่ย
ผมไปทำนะ
อะไรพวกนี้มันเตรียมมา ไม่มีมานี่เรียบร้อยดีเลยแกเตรียมไว้
เอาแล้วเขามันเขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้
ดูครับ คนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดครับเอาใส่ปากทีนึง
มันก็มีการ
อันนี้อันนี้แห้งแต่เมื่อวานครับหิวข้าวมาก มือชงครับมือชง
วันนี้ปีชงครับ
ปีชงใช่ไหม
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
รักตัวครับ
ทะลึ่งตึกตักข้างน้องคนเดียวกะ
ไม่แหลกมาอยู่ไหวๆถ้าเมย์ลงไปจะไม่เห็นตัวปลาแล้วนะเพราะไม่มีใครมองตัวปลาแล้ว วุบไปเลยอ่ะ
ไม่ไรมัน เต็มที่ก็ติดตรงสะพานนี่แหละ
อันวันนี้ดีเจโปโกมาด้วยนะครับ ดีเจโปโกมาด้วยครับ
นี่ไง แม่ไปสรรหาเล่น ติ๊กต็อก
ดีเจโปโก
กับเป็นชลาทิศเหรอ มาคู่กับเป็นชลาทิศ
นี่ เป็นชลาทิศ
อ่าอันนี้เปาคำหมากบิน เปาคำหมากบิน
โอ้
เป็นชลาทีมเหรอ
คำหมากบินเหรอ
ไหน ไหน
เริ่มดีแล้ว
ต้องถ่ายออก
เอาแก้วนี้ก่อน มีแก้วเลยนะ
แต่ตานี่โอ้เลยนะ
เอาไซนี่ผมคล่อมถ่ายรูปได้ไหม
ได้ได้พี่ถ่ายได้หมดเลย
อาบน้ำเสร็จลงมา
ขอบคุณครับ
ข้างบนก็มีคันนะ
ไม่ไปแล้ว
ไอ้คันนั้นขับได้เลยป่ะ
ไก่
ถ้างั้นพี่ขับลงไว้ผม
ไม่ไปแล้ว
อ่ะเหยินชิมโชว์หน่อยดิ
อืมเป่าดีกว่า
อร่อยโชเล่โชเล่เอาเลย
อ่าเป่า
เป่าดีกว่า
มุมนี้มันได้มุมนี้มันได้มุมนี้มันได้
อีกอะเมื่อครั้งหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันยังชิมไม่ได้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
เห็นควันมั้ล่ะ
กินไปแล้วฟันร่วงร่วงออกหมดปากแล้วนะ
ดูดูแต่ควันแล้วมันยังไม่น่าชิมได้
เดี๋ยวลองลองลองเหยินจับให้หน่อย จับให้หน่อย จับตอนใหญ่พี่จะดึง อ่
ฝั่งนี้ได้ครับพี่
อีกาเหมาะนะ
กี่ใบใบเดียว นี่แถมนี่
อร่อยอยู่ แซ่บมาก
ร้าน ร้านนี้พี่ search เข้ามาได้เลย ขับมาเรื่อยๆเลย
กูขับหาแวะไปไปแวะกินในจะเข้าไปร้านนู้นก่อนมันเจ๊งอยู่
เป่าคำหมากบิน
ร้านที่เคยไปกินอ่ะ
วิ
ไอ้มีไฟแช็ก
มีเหรอ
โหลดตีมันผม
อันนี้น้ำมะตูมนะครับ
อันนี้เป็น
หางหวย
น้ำเก๊กฮวย แต่ว่าผสมจืดหน่อย เพราะว่าผสมเข้มมันจะไม่ครบถึงวัน
อ๋อ
ขาเดียวเอาเบาๆก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
อ่าเดี๋ยวมันจะดูรักษาสุขภาพเยอะเกินไป
โอ้ถ้ามาถึงหนักเลยมันก็ไม่ไหว
อันนี้ชงแค่น้ำหัวนะครับ แค่นิดๆเบาๆถ้าชงเยอะเดี๋ยวจะไม่ครบวัน
เบาๆไปก่อน
อันนี้ก็สั่งให้นอนอันนี้ก็สั่งให้ตื่นตีกันละครับทีนี้
โอ้ดูมันทำ ดูพยายามถ่ายรูปมัน
ขนาดยก
หายใจไม่ออก
บา
เอาเคยดู
เพราะว่าโจมึงอยู่ๆแยกจปร
เคยดูน้ำพุเวอร์ชันตะวันเล่นไหม
ไม่นานหรอก
ถ่ายเป็นกูได้เหมือนอย่างนั้นนะ
ไม่เข้าเลยอ่ะ
ขึ้นค่ำเลย
ช้ามากเลยอ่ะ
อ่ะกล้องไหนอ่ะ
เพราะไอ้ตรงแยกจบลที่เราจะเลี้ยวหลงอ่ะมันก็ไม่ไกลอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
กล้องหน้ากล้องหน้าใช้ไม่ได้เหรอ
อืม
แยกจปรแล้วก็มาแยกบายพาสไงแยกหน้าแยกบายพาส
ว่าทำไมไอ้ใช้แอดมินเขาอ่ะ อ๋อโอ้โหเจ๊งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ตัวมันคว่ำไง
วางพุงด้วย
ไอ้เหี้ยพวกผมจริง
พุก
ไดไอป่ะไดไอป่ะเอ๊ะเอ๊ะคนละข้างไดไอไดไอบรรยากาศแบบไอ้
เอาเยินไปไปไป ได้ไอให้หน่อย
กดลงยังเซฟ
ให้ดูดิ
บอกมันให้ตัดมือไปแคปตัดเอาตัดไอ้เหยินออกอ่ะ
ดูดู
เห็นที่มาเห็นที่มา
ดูไดไออะ โอ้ ดูน้ำ
อัปเดอร์
เห็นที่มา
ได้ได้รูปนี้ได้แล้ว พอละรูปเดียวพอ
มาแล้วนะครับ ทีมงานอุบิเหตุนิดหน่อยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ โอ้ยเพิ่งมาแพลว เพิ่งมาถึงครับอุบิเหตุนิดหน่อย
ที่เป็นเหตุที่เป็นเหตุ
อืม
ที่เป็นเหตุเลยสังเกตได้
อ้าว อันนี้ฉายาอะไรเดี๋ยวเหรอนี่อยู่นี่นี่เองลูกแป้งเหมือน
<laughs> เป็นไงครับอุบิเหตุเลเซียว
เออมันต้องมีกรณีทุกครั้งไปเชียว
ครับเชิญด้านในครับเชิญด้านในครับ
รอรอนานไหมครับ
นานครับ
เมายังครับ
เมาแล้วครับ
กุญแจ
เมาน้ำมะตูมครับ
พี่โจมไปนะ
เป็นไงท่าน หิวมากเลยไหม เฮ้ยกินโซ่นะครับเอ้ย
ไม่หิวธรรมดาหิวมาก
ลองไปเดินก่อนเชื่อเลยไม่ลง
รอบแล้ว
ไม่หิวเลย
นะ
ดีเจปุ๊กโกะ
เรากดเลย
ดีเจปุ๊กโกะ
กดตรงนี้
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่หนอ
อันนี้กรมไม้ป่าเดียวกันครับ
อ๋อกรมไม้ป่าเดียวกัน
มาร้อยยี่เนี่ย
บอกได้พกแบงค์ห้าร้อยห้าร้อยขายน้ำมันเครื่อง
ว่าจะแวะปั๊มเฉยเห็น
เอาเติมเติมพี่พี่
เติมก็ได้
เดี๋ยวพึ่งนะ
ไปด้วยกัน
เติมน้ำมันผิด
มันผิดแล้วแสดงว่าไม่ใช่คันเดียว
แวะปั๊มเดียวกันเลยเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้กูอ่ะผ่านแล้วเก้าห้าจบ
เออ
แต่เขาเนี่ยที่กระบะเติมเบนซินอ่ะ
โอ้บันไลเลย
ด้วย
เดี๋ยวว่าเพิ่มสองเลยไอ้โซ่เดี๋ยว เอาไม่เอาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับตอนนี้เราจะเคลื่อน เคลื่อนย้ายไปสนามอ่า ยิงเพนบอลนะครับ จะมูฟไปสนามเพนบอล โอ้ยได้สาวๆในกล้องด้วย สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ ย้ายจากครัวต้นน้ำครับ เคลื่อนย้ายขบวนครับตอนนี้ ไปสนามเพนบอลครับ
ใส่ถุงมือ
ระวังระวัง
เหยียบเนินไม่ได้ต้น จะลอง
เดินเลยเหรอ
น้ำ
ครับก็ โอ้น้ำแรงกว่าเดิมอีก
พัดพัดรถ
ถ้ามันมาแรงๆปุ๊บ แล้ว
จะออกยังไง
จะออกยังไง อุ้ย อุ้ยโผล่มาสลูปด้วย
ขึ้นขึ้นขึ้น
มีดบาดแป๊บ
โอ้โห นี่ครับ น้ำแรงมากครับ
โธ่ ใครว่ารถเราเบารถเราจะปิว
ถ่วงถ่วงก้อนหิน
ไม่มีปลิวครับ
รถถ่วงหินไว้
ฝนมาเหรอ ไปแล้วทีมงานไปหนึ่งครับ
ไม่ใคร
พี่ชาติ ครับทีมงานครับ
ที่สามของทริปนี้ครับ
ไปแล้วครับ